สวัสดีครับพี่น้องมาครับกินข้าวเที่ยงคือเก่า มื้อนี้ เฮ็ดโอ เปิดผ้าอบเจอคะน้าหมูกรอบวันนี้ อืม คะน้าหมูกรอบใส่กะหล่ำพร้อมพี่น้อง มื้อนี้ เฮ็ดโอครับพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ปกติบ่ได้เฮ็ดงานเด้ ปกติวันเสาร์หยุดแต่ว่ามื้อนี้ทำโองานมันเยอะ มาครับพี่น้องแซ่บๆกันครับคะน้าหมูกรอบ อืม อืม ฮ้อนๆกล่องห้าสิบบาท หน้าอ่อนๆ อืม แบบเสย เมนูวันเกิด มื้อนี้วันเกิด คอมเมนต์อวยพรให้เด้อพี่น้อง อืมหมูกรอบ เป็นยังไง อืม อืม อากาศครึ้มอีกแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ว่าฝนสิตก อืม ครับ หลายๆครับ อืม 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 เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวฝนนะไปที่นี่ อืม งานหลายเฮ็ดโอซุมื้อพี่น้อง บ่หลายดอกงานบ่ทัน เฮ็ดสต็อกบ่ทัน ก็เลยได้เฮ็ดโอ วันเสาร์เลยบ่ได้หยุดซ้ำ อืม คะน้าอ่อนๆ อืม ครับ จะคำพี่น้อง อืม อืม ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมแหน่เด้อ ให้ฮอด หนึ่งพันคนติดตามมาเร็วครับจะสร้างรายได้ให้เขาครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับ อ๋อข้าวเพราหมูเอ้ยคะน้าหมูกรอบ แค่นี้ก็ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ